นะรายการอื่นก็ด่ากันไปด่ากันมาก็มีแต่ความมัน ของผมนี่นอกจากมันแล้วได้ความรู้ด้วยเอาตัวรอด นะครับแล้วก็จะไม่ทำผิดไม่ตกเป็นเหยื่อ นะขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ นะครับฟังรายการนี้แล้วจะไม่โดนหลอกนะครับและจะไม่เชื่อคนง่าย นะครับนะนี่ถามมาวันนี้คดีดังนะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้ผมได้รับ เขาเรียกอะไร รับข้อมูลทางแชทไลน์ FC เรา โดนฟ้องครับ นะไปดูรายการโหนกระแสไปดูรายการครูเพลงคนหนึ่ง นะครับที่ว่าเมียหลวงมาออกรายการแล้วก็บอกว่าครูเพลงคนนี้ไปได้นักร้องในค่ายเป็นเมีย นะแล้วก็เสร็จแล้วก็เมียหลวงก็ไปพูดยังไงไม่รู้ไอ้ครูเพลงก็เสียหายนะครับเขาก็ฟ้อง นะฟ้องคนที่ไปวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็ฟ้องเมียอดีตเมียเก่า นะแล้วก็ฟ้องคนที่แสดงความคิดเห็น นะครับ เยอะแยะนะครับนี่อันนี้ก็วันนี้เขาส่งเอกสารมาให้ดู แล้วคนนี้ไปแสดงความคิดเห็น ไปดูรายการโหนกระแสแล้วก็ไปแสดงความคิดเห็นก็โดนฟ้องหมิ่นประมาท วันนี้ผมก็โทรไปบอกคุณกรรชัยว่าเฮ้ยหนุ่มกรรชัยคุณช่วยพยายามคุยกับครูเพลงคนนี้หน่อยนะที่คุณเอาเมียเก่าเขาไปออกรายการอะ พูดไปพูดมาแล้วก็มาพูดถึงเรื่อง นะเมียน้อยบ้างผู้หญิงคนใหม่ของผัวเก่าอะไรต่างๆเนี่ยทำไปทำมาก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นแล้วไปด่าเขา พอด่าเขาเสร็จปุ๊บก็โดนฟ้องหมิ่นประมาท เนี่ยติดต่อมาหาผมเนี่ยชาวบ้านเนี่ยแถวจังหวัดเลยฟ้องที่จังหวัดเลย นะผมก็บอกให้กรรชัยเราลองไปคุยกับครูเพลงหน่อยเขาออกเนี่ยเขาไปดูรายการคุณเอาวิพากษ์วิจารณ์คุณเอาอดีตเมียครูมาเนี่ยออกรายการนะก็โดนฟ้อง ตังเติงไม่มีตอนนี้กำลังลำบากอยู่ผมก็ บอกกรรชัยลองไปคุยกันดูหน่อย ถอนแจ้งความได้ไหมหรือถอนฟ้องได้ไหม เนี่ยแต่เดี๋ยวนี้การฟ้องหมิ่นประมาทมันเยอะแยะ นะครับนะเพราะฉะนั้นการพูดการจาอะไรก็ต้องระวังเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องไปนั่งร้องไห้ออกทีวีกันเป็นแถว นะครับนะบางคนก็เนี่ยนะครับก็เสียใจนะครับโดนฟ้องโดนอะไรต่างๆเนี่ยบางคนก็ไม่มีตังค์จ่ายเนี่ยที่ติดต่อมาหาผมเนี่ย FC ไม่มีเงินจ้างทนาย นะผมก็รับปากแล้วเดี๋ยวก็จะให้คำแนะนำว่าจะทำยังไงต่อไป นะครับวันนี้ก็ดูรายการเห็นถกไม่เถียงช่อง7ถกไม่เถียงช่อง7นะเอาคุณอาจารย์คนหนึ่งผู้หญิง แล้วก็ไอ้คนข้างบ้านหนุ่มๆด่ากันไปด่ากันมานะครับนะมีทนายมานั่งมี พิธีกรนั่งอยู่รายการถกไม่เถียงช่อง7ด่ากันไปด่ากันมาผมดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปฟ้องหมิ่นประมาทต่อ เพราะมันด่ากันนะอีกคนหนึ่งเป็นคนขี้ลักขี้ขโมยคดโกงเงินอะไรต่างๆนะอีกคนหนึ่งทำนู่นทำนี่มันก็เนี่ยมาออกรายการแล้วเอามาด่ากันเดี๋ยวก็ฟ้องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา นะก็ฝากรายการทอล์กทั้งหลายไม่ว่าโหนกระแสหรือถกไม่เถียงเนี่ยเอาคนมาออกรายการเนี่ยต้องระวังต้องเตือนเขาหน่อยนะครับว่าการพูดการจาเนี่ยมันเขาอาจจะถูกฟ้อง นะครับนะรายการช่องอมรินทร์ก็มีนะครับ เนี่ยผมไปออกเนี่ยแล้วก็มีทนายดังคนหนึ่งคู่อริผมก็ไปออกด้วยแล้วก็มีคนหนึ่งด่ากันไปด่ากันมาทนายดังเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีหมิ่นประมาทที่จังหวัดเชียงใหม่ นะเพราะฉะนั้นก็ฝากรายการโทรทัศน์นะครับ นะคุณไปเชิญแขกรับเชิญมาเนี่ยคุณช่วยบอกเขาด้วยนะการพูดในรายการอาจถูกฟ้องหมิ่นประมาทนะฝากหนุ่มกรรชัยฝากรายการคุณทิน นะช่อง7ช่องอะไรต่างๆรายการที่เชิญคนเนี่ยรวมถึงรายการสัมภาษณ์ นะ โดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวเนี่ยนะเอามาพูดเนี่ยโอกาสโดนฟ้องหมิ่นประมาทเยอะเรื่องหนี้สิน นะเรื่องหนี้สิน นะเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัว เรื่องเมียหลวงเมียน้อยเรื่องชู้สาวเนี่ยระวังครับ ระวังจะถูกฟ้องหมิ่นประมาทอย่างคดีของผมเนี่ยพจน์อานนท์ก็เหมือนกันเห็นนะเนี่ยนะลูกความผมเขาก็ฟ้องหมิ่นประมาท นะดาราในสังกัดที่ไปหาว่าเขาติดหนี้ติดอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเพราะฉะนั้นก็ฝากไปยัง พิธีกรรายการดังๆไม่ว่าจะเป็นโหนกระแสถกไม่เถียงหรือรายการไหนก็แล้วแต่ที่หรือรายการสัมภาษณ์ต่างๆต้องระมัดระวัง ทุกคนครับเวลาสัมภาษณ์ เราต้องเตือนด้วยนะเฮ้ยแบบนี้พูดได้ไม่ได้อะไรต่างๆก็โดนฟ้องกันเต็มไปหมดเนี่ยเยอะแยะมากมาย นะหลายคนต้องนั่งร้องไห้เลยครับโดนฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ย ฝากไว้ต้องระมัดระวัง แต่ถ้าใครกลัวจะถูกหมิ่น ประมาทก็ มาอบรมสัมมนากับอาจารย์3 ชั่วโมงครับ คุณจะฉลาดเลย ด่าอย่างไรไม่ติดคุก นะแต่ดีที่สุดคือไม่ต้องเสือกไปด่าเขา ถ้าเสือกไปด่าเขาแล้วโดนฟ้องหมิ่นประมาทอย่าร้องไห้ เพราะเสือกไปด่าเขาก่อน นะวันนี้สะใจพรุ่งนี้ถูกดำเนินคดี นะหลายคนครับสะใจ มันปากด่าเขาเต็มที่เลย โดนดำเนินคดีมาไปไง ร้องห่มร้องไห้เพราะนั้นฝากไว้ นะทางที่ดีคืออย่าเที่ยวไปด่าเขา แล้วบางคนเนี่ยใช้ แอคปลอม ใช้บัญชี Facebook ปลอมใช้อะไรต่างๆเนี่ยก็คิดว่าเอาผิดไม่ได้เดี๋ยวนี้เอาได้แล้วนะครับเขามีเครื่องมือใหม่ ในการที่สามารถที่จะรู้ว่า คุณน่ะคือใครไม่รอด นะไม่เชื่อไปถามอัจฉริยะดู นะครับนะครับอัจฉริยะเนี่ยไปแจ้งความนะไอ้ พวกที่บัญชีปลอมทั้งหลายเรียบร้อยนะเราไปคุยกับปท.คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยวเขามีวิธีการ ไม่รอดนะ เพราะฉะนั้นหยุดไปด่าชาวบ้านเขา หยุดด่าชาวบ้านเขา นะครับดีที่สุดครับเป็นวิธีการป้องกันตัวเองคือไม่ต้องเสือกไปด่าชาวบ้านเขา นะครับจำไว้นะพอเสือกไปด่าชาวบ้านเขาวิจารณ์เขาหนัก และปรากฏว่าไม่ได้ตรวจสอบไม่ใช่เรื่องจริงก็ชิบหายที่เขาก็ฟ้องหมิ่นประมาทเอา นะแล้วก็จะมา แหกปากร้องทำไมล่ะนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ นะ นะครับ ถ้าใส่เสื้ออาจารย์เดชาแล้วโดนข้าราชการอุ้ม นะอาจารย์เดชาจะช่วยโอ้แน่นอนนะใครใส่เสื้อทนายคลายทุกข์โดนอุ้มได้ไงไม่ได้ ผมไม่ยอมต้องช่วยเต็มที่ นะเสื้อตัวไม่กี่ร้อยใส่แล้วหล่อเท่ นะแต่ไม่ใช่ใส่แล้วไปทำผิดกฎหมายนะไปฆ่าคนตายไปข่มขืนไปโกงประชาชนอะไรไม่ใช่ นะครับนะเพราะนั้นนะ FC ทนายคลายทุกข์ต้องเป็นคนดี นะครับนะ นะครับนะเข้าใจนะเพราะฉะนั้นก็ทางที่ดีก็อย่าเสือกเที่ยวไปด่าเขา นะหุบปากซะบ้างบางคนก็ตังก็ไม่มีแต่เสือกไปด่าเขาพอด่าเขาแล้วโดนฟ้องก็ร้องอ่ะร้องไห้ร้องห่มบางคนก็ต้องกราบตีนเขาเลยอ่ะ ดูขนาดเป็นอะไรอ่ะ เป็นหมอเป็นอะไรต่างๆต้องไปกราบตีนอ่ะจำได้ไหม หมอคนหนึ่งอ่ะ นะสัตวแพทย์อ่ะต้องไปกราบตีนเสรีพิสุทธิ์จำได้ไหม ต้องก้มลงกราบตีนน่ะเพื่อให้เขาถอนฟ้องอ่ะระวังนะพวกปากดีทั้งหลายต้องกราบตีนเขา ด่าเขาแล้วมันปากเลย ด่าออกสื่อด่าออกทีวีระวังครับ อย่ามันปาก นะอย่าไปเห็นเป็นเรื่องสนุก อย่าเห็นว่าโอเค ด่าแล้วเรตติ้งดีระวัง จะติดคุกติดตารางเอา นะครับนะโดยเฉพาะที่เรื่องที่ไม่จริงไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรอ่ะยังรู้ไม่จริงอ่ะ ระวังเตือนไหม นะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอาจารย์ให้ความรู้เต็มที่ครับ นะครับ นะครับ จุกรู นะครับเพราะฉะนั้น นะ ถ้าไม่อยากถูกดำเนินคดีก็อย่าเสือกไปด่าเขา ถ้าด่าเขาแล้วก็ไม่ต้องร้องไห้นะแค่นั้นแหละไม่มีอะไร เดี๋ยวนี้ร้องไห้เยอะ หัวเราะหน่อยนะ <laughs> จุกรู นะครับนะ มาเราไม่ชอบใครก็อย่าเสือกเข้าไปดูเขา พอไปดูเขาแล้วก็ทนไม่ได้ นะใจไม่ด้านพอก็ไปด่าเขาด่าไปเขาก็แคปไปเขาก็ไปดำเนินคดี พอถูกดำเนินคดีก็ร้องไห้ร้องห่มอย่านะครับ ให้ความรู้ดีมากนะครับขอบคุณมากครับ อาจารย์เพิ่มแสงสว่างหน่อยมันมืดแสงก็มีอยู่แค่นี้ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องมืดหรอกมันเกี่ยวกับหน้าผมดำ นะ เพราะมันผมเป็นคนหน้าดำแต่ไม่ใช่หน้ามืดนะคนละอย่าง นะครับ นะครับความรู้เต็มที่นะครับนะ